ถ้าคุณเคยทำงานหนัก แต่ยังเก็บเงินไม่อยู่ ลงทุนเท่าไหร่ก็ไม่เห็นผล หรือรู้สึกว่าความมั่นคงทางการเงินยังอยู่ไกลเกินเอื้อม คลิปนี้คือจุดเริ่มต้นที่คุณควรฟังให้จบ เพราะผมจะพาคุณไปเจอกับ 3 พฤติกรรม ที่ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่กำลังขัดขวางความรวยของคุณอยู่แบบเงียบๆ คุณจะได้รู้ว่าอะไรที่เคยทำพลาดโดยไม่รู้ตัว และที่สำคัญคือจะปรับมุมคิดใหม่อย่างไร เพื่อเปลี่ยนเส้นทางการเงินของตัวเองในระยะยาว ฟังจบแล้วคุณจะเข้าใจว่า การเงินที่ดีไม่ใช่เรื่องของโชค แต่คือเรื่องของการตัดสินใจที่ถูกต้องในทุกๆวัน มีอยู่ช่วงหนึ่งในชีวิตที่ผมคิดว่าตัวเองกำลังไปได้ดี ผมมีรายได้ประจำจากงานประจำที่มั่นคง มีเงินเดือนออกทุกเดือนแบบไม่เคยขาด ผมรู้สึกว่าตัวเองฉลาดพอที่จะไม่ต้องกังวลเรื่องการเงิน เพราะไม่เคยขัดสน ทุกครั้งที่เงินเดือนออก ผมจะใช้จ่ายอย่างสบายใจ ซื้อของที่อยากได้ กินร้านอาหารดีๆ พักผ่อนตามที่ใจต้องการ โดยไม่เคยนึกถึงว่ารายได้ที่เข้ามานั้น เป็นเพียงเส้นบางๆ ที่พร้อมจะขาดลงเมื่อไหร่ก็ได้ ผมคิดว่านั่นคือรางวัลของการทำงาน คือการใช้เงินเพื่อให้ชีวิตดีขึ้น แต่สิ่งที่ผมไม่เคยคิดเลยคือ แล้วถ้าวันหนึ่งเงินไม่เข้ามาล่ะ ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำพลาดอย่างร้ายแรง วันหนึ่ง บริษัทที่ผมทำงานประกาศปรับโครงสร้าง ผมคือหนึ่งในคนที่ต้องออก ผมไม่มีเงินสำรอง ไม่มีแผนสำรอง และไม่มีแม้แต่ความสามารถในการจัดการความกลัวของตัวเอง ผมล้มลงทั้งที่เพิ่งอายุไม่ถึง 30 ด้วยซ้ำ ผมนอนเฉยๆอยู่หลายวัน ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อน เงินที่เคยเข้าทุกเดือนหายไปภายในวันเดียว ตอนนั้นเองที่ผมเริ่มมองย้อนกลับไป และพบว่าผมไม่ได้ล้มเพราะบริษัทล้ม ผมล้มเพราะตัวเองไม่มีรากฐานทางการเงิน ไม่มีความเข้าใจเกี่ยวกับเงินเลยแม้แต่นิดเดียว ผมใช้เงินอย่างคนที่คิดว่าเงินจะอยู่กับเขาตลอดไป จากประสบการณ์นั้น ผมเริ่มศึกษาเรื่องการเงินด้วยคำถามง่าย ๆ ว่าทำไมบางคนรวยขึ้นเรื่อยๆ ทั้งที่ไม่ได้เก่งไปกว่าผมเลยทำไมบางคนมีน้อยกว่า แต่กลับมั่นคงกว่าทำไมคนที่ผมเคยคิดว่าธรรมดาถึงมีเงินเก็บ มีรายได้หลายทาง มีอิสระในการใช้ชีวิตมากกว่าผม คำตอบที่ได้ทำให้ผมรู้ว่า ความผิดพลาดของผมมันไม่ได้เริ่มต้นตอนที่ตกงาน แต่มันเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ผมคิดว่า การใช้เงินคือรางวัลของการทำงาน ผมใช้เงินแบบไม่มีระบบ ไม่เก็บออม ไม่ลงทุน ไม่เรียนรู้ และที่สำคัญคือ ผมไม่เคยตั้งคำถามกับตัวเองเลยว่า เงินที่ใช้ไปนั้นให้คุณค่ากลับคืนมาหรือเปล่า ผมเปลี่ยนวิธีคิดทั้งหมด จากคนที่เคยใช้จ่ายเป็นหลัก มาเป็นคนที่วางแผนก่อนใช้ ผมเริ่มจากการจดบันทึกรายรับรายจ่ายทุกบาททุกสตางค์เพื่อดูพฤติกรรมการใช้เงินของตัวเอง แล้วก็ค่อยๆ ปรับ เริ่มจากตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น จากนั้นสร้างกองทุนสำรองเล็กๆ ที่จะช่วยพยุงตัวเองได้หากเกิดเหตุไม่คาดฝัน ผมเริ่มลงทุนในกองทุนรวม เรียนรู้เรื่องหุ้น อ่านหนังสือพวกการวางแผนทางการเงิน ค่อยๆ สร้างรายได้ทางเลือกเล็กๆ จากการรับงานนอกเวลาที่ใช้ความรู้ที่ผมมี และเมื่อเวลาผ่านไป ผมก็พบว่ารายได้ของผมเริ่มไม่ขึ้นอยู่กับที่เดียวอีกต่อไป และที่สำคัญกว่านั้นคือ ผมไม่กลัวว่าจะไม่มีเงินอีกแล้ว เพราะผมมีระบบ มีความเข้าใจ และมีแผนสำรองเสมอ หนึ่งในความผิดพลาดที่ใหญ่ที่สุดของผมคือการคิดว่า เงินเดือนคือความมั่นคง และการใช้ชีวิตตามใจคือการให้รางวัลตัวเอง ความคิดนั้นทำให้ผมใช้ชีวิตเหมือนคนที่ไม่มีวันพลาด แต่ชีวิตไม่เคยเตือนเราล่วงหน้า ผมเรียนรู้ว่าความมั่นคงไม่ใช่จำนวนเงินที่คุณได้รับทุกเดือน แต่คือความสามารถในการจัดการกับเงิน ไม่ว่าเงินจะเข้ามาจากทางไหนและเมื่อไหร่ ผมเรียนรู้ว่าคนที่มีเงินไม่ใช่คนที่หาเงินเก่งที่สุดเสมอไป แต่คือคนที่รู้จักใช้เงินอย่างมีเป้าหมายมากที่สุด ในทางตรงกันข้าม ผมเคยดูถูกเพื่อนคนหนึ่งที่เก็บเงินทุกบาท ไม่เคยกินร้านหรู ไม่เคยซื้อของตามกระแส ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย จนผมแอบคิดว่าเขาน่าเบื่อด้วยซ้ำ แต่ในวันที่ผมล้ม เขาคือคนแรกที่ยื่นมือมาช่วย และเป็นคนที่มีเงินสำรองหลายปี มีบ้าน มีรถที่ไม่มีภาระหนี้สิน ทั้งเรามีรายได้พอๆกันเมื่อ 10 ปีก่อน ตอนนั้นผมเข้าใจทันทีว่า ความมั่นคั่งไม่ใช่เรื่องของโชค หรือเรื่องของใครได้เปรียบใคร แต่มันคือผลของการตัดสินใจเล็กๆ ที่สม่ำเสมอ และการวางแผนที่มองไกลกว่าความพอใจชั่วคราว หากจะถอดบทเรียนให้ชัด สิ่งที่ทำแล้วผิดพลาดคือการใช้เงินโดยไม่มีเป้าหมาย ใช้ตามใจและตามกระแส และคิดว่ามีรายได้แล้วจะไม่มีวันล้ม ส่วนสิ่งที่ทำแล้วได้ผล คือการเรียนรู้เรื่องการจัดการเงิน การสร้างระบบเก็บออม การลงทุนเพื่อให้เงินทำงาน และการสร้างรายได้หลายทาง เพื่อไม่ให้ชีวิตผูกติดกับแหล่งรายได้เดียว ความต่างของผมก่อนเรียนรู้และหลังเรียนรู้คือ จากคนที่ตกใจและกลัวเมื่อไม่มีรายได้ กลายเป็นคนที่เข้าใจและพร้อมจัดการกับความเปลี่ยนแปลงในชีวิตด้วยความมั่นใจ สุดท้ายผมอยากบอกว่าความผิดพลาดทางการเงินไม่ใช่เรื่องของโชคร้าย แต่มักเป็นผลจากความเข้าใจผิดที่เรายึดถือมานาน เราไม่รวยสักที เพราะเรายังคิดเหมือนเดิม ยังใช้เงินแบบเดิม และยังไม่กล้าถามตัวเองว่าที่ทำอยู่มัน work จริงหรือเปล่า แต่เมื่อเราเริ่มเปลี่ยนวิธีคิด เริ่มตั้งคำถาม แล้วเริ่มเรียนรู้ เราจะพบว่าความมั่งคั่งไม่ใช่เรื่องไกลตัว และไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยแม้แต่นิดเดียว ครั้งหนึ่ง ผมเคยคิดว่าชีวิตทางการเงินของตัวเองกำลังไปได้ดี มีรายได้ประจำ ใช้ชีวิตสบาย ไม่เคยเดือดร้อน จนกระทั่งวันหนึ่ง ทุกอย่างพังทลายลงจากเหตุการณ์ที่ไม่มีใครเตือนล่วงหน้า ผมได้เรียนรู้บทเรียนครั้งใหญ่จากความผิดพลาดที่เคยมองข้าม และเมื่อย้อนกลับไปทบทวน ผมพบว่ามี 3 พฤติกรรมหลักที่ทำให้ผมไม่สามารถก้าวสู่ความมั่งคั่งได้เสียที เป็นความเข้าใจผิดที่แฝงอยู่ในชีวิตประจำวันโดยไม่รู้ตัว และนี่คือ 3 ข้อผิดพลาดทางการเงิน ที่ผมอยากเตือนทุกคนไว้ก่อนจะสายเกินไป 1. ใช้ชีวิตเหมือนคนจะมีเงินเข้ามาตลอดไป ผมเคยรู้จักผู้ชายคนหนึ่งที่ครั้งหนึ่งเคยถูกยกย่องว่าเป็นดาวรุ่งในวงการธุรกิจออนไลน์ เขาเริ่มต้นด้วยความเก่งกาจ มีความรู้ด้านการตลาด มีไหวพริบ และมีพลังบางอย่างที่ดึงดูดให้คนอยากร่วมงานด้วย รายได้ของเขาทะลุหลักแสนในแต่ละเดือนตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 30 เขาใช้ชีวิตอย่างมั่นใจ จัดทริปทุกเดือน เปลี่ยนมือถือทุกครั้งที่มีรุ่นใหม่ออกมา และสร้างภาพชีวิตที่ดูสมบูรณ์แบบจนใครๆก็อยากเลียนแบบ ไม่มีใครรู้ว่าเขาไม่มีเงินเก็บเลยแม้แต่บาทเดียว ทุกอย่างคือกระแสเงินสดที่ไหลเข้ามาแล้วไหลออกไปทันที เหมือนท่อรั่วขนาดใหญ่ เขาเชื่อว่าความมั่นคงคือการที่เงินยังไหลเข้ามาเรื่อยๆ ไม่ใช่การเตรียมรับวันที่เงินหยุดเดินทาง จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นแบบไม่ทันตั้งตัว วันหนึ่ง แพลตฟอร์มที่เขาใช้ทำธุรกิจมีการเปลี่ยนนโยบาย และ account ของเขาถูกปิดถาวรโดยไม่มีโอกาสกู้คืน ช่องทางรายได้หายไปทันทีเหมือนสวิตช์ที่ถูกปิด ทุกอย่างพังในพริบตาหนี้บัตรเครดิตที่เคยจ่ายหมุนเวียนเริ่มกองทับ ซ้ำยังไม่มีเงินสำรองเพื่อพยุงตัวเองให้อยู่รอดในช่วงที่ต้องหาทางเริ่มต้นใหม่ เขาหายไปจากโซเชียลเป็นปี ไม่มีใครเห็นการอัปเดตชีวิต ไม่มีรูปกินหรู ไม่มีโพสต์สร้างแรงบันดาลใจ มีเพียงข่าวลือว่าชีวิตเขาไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว แต่นั่นไม่ใช่จุดจบ ในช่วงที่หายไป เขาเริ่มจากศูนย์อีกครั้ง แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้เริ่มด้วยการทำเงิน เขาเริ่มด้วยการทำความเข้าใจชีวิต และนิสัยการเงินของตัวเอง เขายอมรับว่าที่ล้มเหลวไม่ใช่เพราะโชคร้ายหรือคนอื่น แต่เพราะเขาเองที่ใช้ชีวิตเหมือนจะมีเงินเข้ามาตลอดไป เขายอมรับความผิดพลาดอย่างตรงไปตรงมา และใช้มันเป็นจุดตั้งต้นของการเปลี่ยนแปลง เขากลับไปเรียนรู้การจัดการเงิน เริ่มวางแผนเก็บออม ฝึกมีวินัย เรียนรู้การลงทุนอย่างไม่เร่งรีบ เขาไม่ได้รีบกลับมาโชว์ความสำเร็จ แต่ค่อยๆ ลงมือและสร้างระบบทางการเงินที่มั่นคงขึ้นทุกวัน โดยไม่ต้องให้ใครเห็น 3 ปีผ่านไปเงียบๆ เขากลับมาพร้อมกับผลงานใหม่ที่ไม่มีใครคาดคิดว่าเป็นคนคนเดียวกัน เขาไม่พูดถึงความสำเร็จในอดีต ไม่แก้ต่างให้ความล้มเหลวของตัวเอง แต่เปลี่ยนมันให้กลายเป็นบทเรียนผ่านการกระทำ เขาเริ่มสอนเรื่องการเงิน การจัดการรายได้ และการวางแผนชีวิตให้กับกลุ่มคนรุ่นใหม่ โดยเน้นหนักไปที่การเตรียมพร้อม ไม่ใช่แค่การหาเงินมากๆ เขากลายเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าความล้มเหลวครั้งใหญ่ไม่ใช่บทจบ แต่มันคือโอกาสในการสร้างเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นของตัวเองอย่างแท้จริง มีผู้หญิงอีกคนที่ผมเคยสัมภาษณ์ในงานหนึ่ง เธอเคยทำธุรกิจส่วนตัวเล็กๆ จนมีรายได้เดือนละแสนกว่าบาท แต่เธอไม่เคยกันเงินไว้เลย เพราะคิดว่ามันจะมีเข้ามาตลอด วันหนึ่ง เธอประสบอุบัติเหตุจนไม่สามารถทำงานได้เกือบครึ่งปี รายจ่ายยังอยู่แต่รายได้หายวับไปในพริบตา ครอบครัวเธอต้องรับภาระ และเธอจมอยู่กับความรู้สึกผิดอยู่นาน แต่วันหนึ่ง เธอลุกขึ้นมาเปลี่ยนทัศนคติใหม่ทั้งหมด เธอเริ่มจากการขายของออนไลน์ที่ไม่ต้องใช้แรงมาก แล้วค่อยๆ สร้างระบบการเงินใหม่ที่มีวินัยมากกว่าเดิม ทุกครั้งที่เธอมีรายได้ เธอจะแบ่งเก็บไว้ทันทีโดยไม่ลังเล เพราะเธอรู้แล้วว่าเงินไม่ใช่สิ่งที่จะอยู่กับเราตลอดไป แต่การรู้จักใช้เงินต่างหากที่ทำให้เรายืนได้ในทุกสถานการณ์ ไม่ใช่แค่พวกเขา แต่แม้แต่คนที่ดูเหมือนจะมีทุกอย่างพร้อม ก็ยังล้มได้ง่าย ๆ หากขาดพื้นฐานเรื่องการเงิน ผมเคยเห็นนักกีฬาดังระดับประเทศที่มีรายได้ปีละหลายสิบล้าน แต่หมดตัวในเวลาไม่กี่ปีหลังจากเลิกเล่นกีฬา ทั้งที่เขามีทุกอย่าง ชื่อเสียง ความสามารถ โอกาสมากมาย แต่ล้มลงเพราะไม่เคยสร้างวินัยทางการเงินไว้รองรับความเปลี่ยนแปลง สิ่งเหล่านี้ทำให้ผมเชื่อสนิทใจว่า ไม่ว่าเราจะมีรายได้มากแค่ไหน ถ้าเรายังใช้ชีวิตแบบที่เชื่อว่าเงินจะอยู่กับเราตลอดไป เราก็พร้อมจะเสียมันไปตลอดกาลได้ทุกเมื่อ และในอีกมุมหนึ่ง ผมได้เจอกับเด็กจบใหม่ที่เงินเดือนแค่หมื่นปลายๆ แต่กลับมีเงินเก็บหลักแสนภายในเวลาไม่นาน เพราะเขาไม่ได้ใช้เงินเพื่อแสดงสถานะ เขาใช้เงินเพื่อซื้อโอกาสในอนาคต ลงทุนเรียนรู้ สร้างทักษะ และไม่กลัวที่จะล้มเพื่อลองสิ่งใหม่ เด็กคนนี้เคยล้มเหลวกับธุรกิจเล็กๆ ที่ไม่ประสบความสำเร็จเลย แต่เขาไม่หยุด เขาใช้บทเรียนจากความพังครั้งนั้น มาวิเคราะห์ ปรับกลยุทธ์ และพัฒนาตัวเองต่อ จนวันนี้เขากลายเป็นเจ้าของกิจการขนาดเล็กที่กำลังเติบโตอย่างมั่นคง เพราะเขาเข้าใจว่าการล้มแล้วเรียนรู้มีค่ากว่าการยืนอยู่เฉยๆ แล้วไม่ไปไหนเลย สุดท้ายนี้ผมอยากฝากไว้ว่า การใช้ชีวิตเหมือนคนจะมีเงินเข้ามาตลอดไป คือจุดเริ่มต้นของปัญหาทางการเงินแทบทั้งหมด มันหลอกให้เราประมาท ให้เราใช้ก่อนคิด และให้เราหลงเชื่อว่าความมั่นคงจะอยู่ตลอดไป ความจริงคือทุกอย่างสามารถเปลี่ยนได้ในพริบตา และคนที่เตรียมตัวไว้เท่านั้นที่จะไม่ล้ม เมื่อคุณเริ่มตั้งคำถามกับพฤติกรรมการเงินของตัวเอง และกล้ายอมรับจุดบอดที่เคยมองข้าม คุณจะเห็นโอกาสในการเปลี่ยนชีวิตที่ไม่ต้องรอให้ล้มก่อนถึงจะเริ่มได้ 2. ยึดติดกับรายได้ทางเดียว และไม่สร้างแหล่งรายได้สำรอง ผมเคยฟังเรื่องของวิศวกรคนหนึ่งที่มีโปรไฟล์โดดเด่นตั้งแต่เรียนจบ เขาได้ทำงานกับบริษัทชั้นนำของประเทศ เงินเดือนสูง สวัสดิการดี และเส้นทางอาชีพของเขาดูมั่นคงจนหลายคนอิจฉา เขาเชื่อว่าตราบใดที่ยังเก่ง ยังพัฒนาไม่หยุด รายได้ทางนี้จะเป็นทุกอย่างที่เขาต้องการ เขาไม่สนใจเรื่องรายได้เสริม ไม่ลงทุน ไม่เรียนรู้นอกสายงาน และไม่เตรียมอะไรไว้เลยนอกจากหน้าที่ประจำ เพราะเขามั่นใจว่าทักษะที่มีจะพาเขาไปได้ไกลพอ แล้ววันหนึ่ง บริษัทปรับโครงสร้าง และเขาถูกเลิกจ้างอย่างไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า ช่วงที่ควรจะมั่นคงกลับกลายเป็นจุดตกต่ำที่สุดในชีวิต เขาเคว้งคว้างอยู่หลายเดือน เพราะทั้งรายได้ เงินเก็บ และสภาพจิตใจพังพร้อมกัน เขาคือคนที่ไม่เคยเตรียมอะไรไว้เลยนอกจากแผน A และเมื่อแผน A ล้ม ทุกอย่างก็ล้มลงตามกัน แต่จากจุดนั้นเขาเริ่มเรียนรู้ว่าความสามารถอย่างเดียวไม่พออีกต่อไป เขาเริ่มสำรวจสิ่งที่ตัวเองสนใจนอกเหนือจากงานประจำ เริ่มฝึกใช้เวลาว่างให้มีค่า ทดลองทำคอนเทนต์ออนไลน์ เรียนการลงทุนเบื้องต้น เริ่มเขียนบล็อก สร้างช่องเล็กๆ ทาง YouTube แม้รายได้จะยังไม่มาก แต่เขารู้สึกถึงอิสรภาพบางอย่างที่เริ่มก่อตัวขึ้นช้าๆ เขาเริ่มเห็นว่าโลกไม่ได้หมุนรอบแค่เงินเดือน และมีสิ่งที่เขาเลือกได้มากกว่าที่คิด อีกตัวอย่างที่น่าสนใจคือคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่งที่เคยเป็นข้าราชการ เธอใช้ชีวิตอย่างประหยัดมาตลอด และไม่เคยคิดจะมีรายได้เสริม เพราะงานที่ทำมีความมั่นคง มีเงินเดือนออกทุกเดือนอย่างแน่นอน แต่เมื่อโรคระบาดเข้ามา รายจ่ายครอบครัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่วนรายได้ยังเท่าเดิม และไม่สามารถขอกู้เพิ่มเติมได้อีกแล้ว เธอรู้สึกเหมือนถูกผลักไปอยู่มุมอับของชีวิต ความกลัวที่ไม่เคยเจอมาก่อน กลายเป็นแรงผลักดันให้เธอลุกขึ้นลองสิ่งใหม่เป็นครั้งแรกในชีวิต เธอเริ่มจากการทำอาหารขายออนไลน์ ทดลองผิดพลาดอยู่หลายครั้ง รายได้หายไปกับค่าวัตถุดิบ แต่เธอไม่ยอมถอย เพราะไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว จนวันหนึ่ง เธอได้เจอลูกค้าที่กลับมาซื้อซ้ำ และเริ่มแชร์ร้านของเธอแบบปากต่อปาก ยอดขายเริ่มดีขึ้น จากเพียงพอใช้กลายเป็นพอเก็บ พอเก็บกลายเป็นขยับขยาย เธอเปลี่ยนบทบาทจากผู้ตาม เป็นเจ้าของธุรกิจเล็กๆ ที่เข้าใจลูกค้าและมองเห็นโอกาสที่ซ่อนอยู่ในความลำบาก หากเธอยังยึดติดกับคำว่ารายได้ประจำและรอความช่วยเหลือจากภาครัฐอย่างเดียว เธอคงยังคงวนเวียนอยู่กับความกลัว แต่เพราะเธอกล้าลองแม้ในวันที่หมดหนทาง จึงได้ค้นพบว่าความสามารถของตัวเองไม่เคยจำกัดอยู่แค่หน้าที่เดียวเลย ผมเคยเห็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งที่เคยรับบทเด่นอยู่เสมอ รายได้แต่ละปีหลัก10 ล้าน แต่เขายึดติดกับชื่อเสียงนั้นจนไม่ยอมขยับไปทำอย่างอื่น เมื่อกระแสเริ่มซา โอกาสเริ่มหาย และคนรุ่นใหม่เริ่มขึ้นมาแทน เขากลับไม่ทัน จนต้องขายทรัพย์สินเพื่อเอาเงินมาประทังชีวิต ข่าวที่เคยเป็นเรื่องของคนที่ประสบความสำเร็จกลับกลายเป็นข่าวเศร้าในหน้าสังคม เขายอมรับว่าผิดพลาดที่ไม่มองหาอะไรสำรองไว้เลย ไม่ว่าจะเป็นการลงทุน การสร้างสินทรัพย์ หรือแม้แต่การพัฒนาทักษะใหม่เพื่อรับงานเบื้องหลัง แต่เมื่อเขารู้ตัว เขาเริ่มจากการหายไปจากหน้าจอ แล้วกลับมาอีกครั้งในฐานะผู้กำกับเล็กๆ ทำหนังสั้น ลงทุนเอง ถ่ายเอง ตัดต่อเอง ด้วยทุนอันจำกัด แต่กลับได้รับการยอมรับว่าเป็นผลงานที่มีคุณค่าและลึกซึ้งกว่าทุกบทบาทที่ผ่านมา หรือแม้แต่คนธรรมดาอย่างพ่อของผมเองที่เคยทำอาชีพเดียวมาตลอดชีวิต เขาเคยพูดว่าการมีอาชีพมั่นคงเป็นสิ่งที่ปลอดภัยที่สุดแล้ว แต่พออายุ 60 ทุกอย่างกลับเปลี่ยน งานที่เคยทำถูกจ้างเหมาภายนอก บริษัทลดตำแหน่ง และเขาถูกให้ออกจากงานด้วยเหตุผลว่าเป็นการปรับลดโครงสร้างองค์กร ทั้งที่ไม่เคยมีปัญหาเรื่องผลงานหรือวินัยเลย พ่อเสียศูนย์ไปพักหนึ่ง เพราะไม่คิดว่าความภักดีต่อองค์กรจะจบเร็วขนาดนี้ แต่การว่างงานครั้งนั้นทำให้เขาเริ่มทดลองขายของที่บ้านจากงานฝีมือ เริ่มจากเล็กๆ ขายไม่ออกบ้าง ขาดทุนบ้าง แต่พอได้เสียงตอบรับจากคนรอบข้าง ก็เริ่มเห็นแสงสว่าง และกลายเป็นกิจการเล็กๆ ที่ทำให้เขามีรายได้หลังเกษียณที่ไม่ต้องพึ่งใครอีก ทุกคนที่กล่าวมาไม่ได้เปลี่ยนชีวิตเพราะแค่ความพยายาม แต่เปลี่ยนเพราะเข้าใจว่าการยึดติดกับรายได้ทางเดียว เป็นความเสี่ยงที่ร้ายแรงกว่าที่เคยคิด พวกเขาไม่รอให้โอกาสมาหา แต่สร้างโอกาสขึ้นจากศูนย์ ผมเห็นพวกเขาทำพลาด ล้มเหลว ถูกดูถูก ถูกลืม และต้องเริ่มต้นใหม่จากความว่างเปล่า แต่ทุกความพยายามแม้จะเล็กแค่ไหน ก็ไม่ได้สูญเปล่าเลย พวกเขาได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่สำคัญกว่ารายได้หลัก คือความสามารถในการลุกขึ้นมาเสมอ เมื่อรายได้นั้นหายไป ถ้าคุณยังมีรายได้แค่ทางเดียว ต่อให้เป็นรายได้ที่สูงแค่ไหน ก็ไม่มั่นคง เท่าคนที่มีทางเลือกสำรอง แม้จะเริ่มจากน้อย แต่พร้อมต่อยอดได้เสมอ การเปิดใจให้โอกาสใหม่ๆ ไม่ได้แปลว่าต้องทิ้งของเดิม แต่คือการเตรียมพื้นที่ให้ชีวิตสามารถรับมือกับสิ่งไม่คาดฝันได้ดีขึ้น เมื่อคุณไม่ยึดติดกับแค่แหล่งรายได้เดียว คุณจะไม่กลัวการเปลี่ยนแปลงอีกต่อไป และนั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของความมั่นคงที่แท้จริง 3. คิดว่ารู้เรื่องเงินเพียงเพราะมีเงินใช้ หลายคนคิดว่าการมีเงินใช้คือสัญลักษณ์ของความสำเร็จทางการเงิน แต่ความจริงแล้ว การมีเงินใช้ไม่ได้แปลว่ารู้จักใช้เงินอย่างฉลาด และไม่ได้แปลว่าจะรักษาความมั่งคั่งนั้นไว้ได้ตลอดไป คนจำนวนมากที่เคยร่ำรวยในช่วงหนึ่งของชีวิต กลับล้มละลายอย่างไม่ทันตั้งตัว เพราะพวกเขาเข้าใจผิดว่าแค่หาเงินเก่งก็พอ โดยลืมมองลึกไปถึงโครงสร้างการเงินที่ยั่งยืน รวมถึงความรู้และวินัยทางการเงินที่แท้จริง ไมค์ไทสันเคยเป็นนักมวยที่ทำรายได้สูงสุดในโลก มีเงินหลายร้อยล้านดอลลาร์ แต่กลับหมดตัวในเวลาไม่กี่ปี เพราะใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ไร้การวางแผน ไม่มีใครสอนเขาว่าการมีเงินเยอะไม่เท่ากับมีวุฒิภาวะทางการเงินมากพอ เมื่อถึงวันที่ไม่มีรายได้แบบเดิม ไทสันจึงต้องขายทรัพย์สิน และเริ่มต้นชีวิตใหม่จากศูนย์ ความผิดพลาดของเขาทำให้คนทั้งโลกตื่นรู้ว่า ต่อให้คุณหาเงินได้เท่าไหร่ ถ้าคุณไม่รู้จักจัดการ คุณก็มีโอกาสกลับไปจนได้อีกครั้งเสมอ ผู้บริหารหนุ่มคนหนึ่งในบริษัทเทคโนโลยี เคยได้รับโบนัสปีละหลัก10 ล้าน เขาใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย รถหรู บ้านใหญ่ เที่ยวต่างประเทศทุกเดือน จนวันหนึ่งบริษัทถูกเทคโอเวอร์และตำแหน่งของเขาถูกตัดออก เขาไม่มีรายได้สำรอง ไม่มีแผนเกษียณ ไม่มีการลงทุน เขาจึงตกใจอย่างรุนแรง เพราะเพิ่งตระหนักว่าเงินที่เขามีแค่เพียงผ่านมือ ไม่ได้หยั่งรากในชีวิตจริง ความเชื่อผิดๆว่าเขาควบคุมการเงินได้ เพราะเคยมีเงินเยอะทำให้เขาประมาท และบทเรียนนี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เขาเริ่มเรียนรู้ใหม่ ตั้งแต่ศูนย์อีกครั้ง ในวัยที่หลายคนกำลังจะวางมือจากงาน ความเข้าใจผิดที่แสนอันตรายที่สุด คือการคิดว่าเงินเยียวยาทุกอย่าง คนจำนวนมากที่มีเงินใช้ตลอดเวลา มักไม่เคยถามตัวเองว่าเข้าใจเรื่องการเงินจริงหรือไม่ พวกเขาอาจไม่เคยทำบัญชีรายรับรายจ่าย ไม่เคยคุยกับที่ปรึกษาทางการเงิน ไม่เคยศึกษาการลงทุน แค่รู้สึกว่าทุกอย่างยังไหวอยู่ เพราะมีเงินไหลเข้าเรื่อยๆ แต่เมื่อวันหนึ่งสถานการณ์เปลี่ยน เช่น เศรษฐกิจชะลอตัว ธุรกิจขาดทุน หรือสุขภาพมีปัญหา ความเข้าใจผิดทั้งหมดจะถูกเปิดโปง และผลลัพธ์ก็รุนแรงจนน่าตกใจ จอห์น ชาวอเมริกันธรรมดาคนหนึ่ง เคยมีรายได้จากการขายอสังหาริมทรัพย์หลายสิบล้านดอลลาร์ แต่กลับไม่มีเงินเหลือในบัญชีเลยหลังเกษียณ เพราะเขาใช้จ่ายเพื่อสร้างภาพลักษณ์ ซื้อของที่ไม่จำเป็น และคิดว่าเงินจะไม่มีวันหมด เขาไม่เคยศึกษาเรื่องภาษี ดอกเบี้ย ทุนสำรอง หรือกระแสเงินสด จนกระทั่งวันหนึ่ง บ้านที่เขาอยู่ถูกยึด เขากลับต้องเช่าบ้านเล็กๆ อยู่ในวัยหลังเกษียณ และเริ่มออกมาสอนคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับความผิดพลาดของตัวเอง ความเจ็บปวดที่เขาเผชิญ กลายเป็นบทเรียนล้ำค่าสำหรับคนอื่นที่ยังมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง แม้แต่คนที่มีความรู้ระดับสูง มีตำแหน่งใหญ่โต และมีรายได้หลักล้านก็สามารถพลาดได้ ถ้าคิดว่าตัวเองรู้ดีอยู่แล้ว บางคนไม่ยอมเปิดใจเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ เพราะกลัวเสียหน้า บางคนไม่กล้าถาม เพราะคิดว่าตัวเองควรจะรู้ บางคนใช้เงินแบบไม่มีแผนเพียงเพราะมั่นใจเกินไป ตัวอย่างเหล่านี้มีอยู่ทั่วไป และพอพวกเขาพลาด มันก็พังทั้งระบบ เพราะไม่มีรากฐานที่มั่นคงมารองรับ ชีวิตทางการเงินจึงเหมือนบ้านที่ตั้งอยู่บนทราย เปราะบางและพร้อมจะพังลงมาเมื่อเจอลมแรง มีชายคนหนึ่งที่เคยโดนดูถูกว่าเป็นคนจนขี้งก ทั้งที่เขามีรายได้ดี เพียงเพราะเขาเลือกเก็บออมและลงทุนในหุ้น เขาไม่ใช้ของแบรนด์เนม ไม่เที่ยวหรู ไม่ใช้เงินโชว์ใคร จนเพื่อนๆแทบไม่เชื่อว่าเขาเกษียณได้ตั้งแต่อายุ 45 ทั้งหมดนี้มาจากความเข้าใจเงินแบบจริงจัง ไม่ใช่แค่รู้สึกว่ารวย ความคิดแบบที่ไม่ตามกระแสแต่คิดตามเหตุผลทำให้เขามีอิสรภาพทางการเงิน โดยไม่ต้องมีรายได้สูงเหมือนใคร บทเรียนที่เปลี่ยนชีวิตคนมากที่สุด คือช่วงเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับความจริงในวันที่ไม่มีอะไรเหลือ ความกลัว ความอับอาย และความเสียหน้า กลายเป็นแรงผลักดันให้เขากลับไปศึกษาเรื่องการเงินอย่างลึกซึ้ง ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานที่สุด เช่น การจัดงบ การวางแผนภาษี ไปจนถึงการบริหารความเสี่ยง คนเหล่านี้เข้าใจว่าแค่มีเงินใช้ไม่ได้แปลว่าคุณมั่นคง แต่การรู้วิธีจัดการและเตรียมพร้อมต่ออนาคตต่างหากที่ทำให้คุณรอด บางคนหายไปจากสังคมเงียบๆหลังล้มเหลวด้านการเงิน ไม่มีใครพูดถึงเขาอีกเลย จนวันหนึ่งเขากลับมาพร้อมหนังสือเล่มหนึ่งที่เล่าเรื่องความผิดพลาดของตัวเอง หนังสือเล่มนั้นกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนอีกมากมาย เพราะมันจริง เจ็บ และเตือนใจได้ลึกกว่าทฤษฎีใด ๆ บางครั้งการล้มก็ไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือประตูสู่การเริ่มต้นที่แท้จริง ถ้าเรากล้าพอจะเรียนรู้จากมัน คนเรามักคิดว่าตัวเองเก่งพอ รู้พอ มั่นใจพอ แต่หลังจากล้มลงจริงๆ เราจะได้เห็นชัดว่าตัวเองเคยประมาทแค่ไหน เคยหลงคิดว่าคุมทุกอย่างได้ แค่เพราะยังมีเงินอยู่ในมือ แต่เมื่อไม่มีแล้ว ความจริงทุกอย่างก็ปรากฏ และตรงนั้นเองที่การเติบโตเริ่มต้นขึ้น คนที่ยอมรับความจริงไวกว่า จะพลิกกลับมาได้เร็วกว่าเสมอ บางครั้งความล้มเหลวไม่ได้เกิดจากความโง่หรือความไม่พร้อม แต่มาจากการกล้าเกินไปโดยไม่มีความเข้าใจ คนที่กล้าลงทุนในสิ่งใหม่ แต่ไม่ศึกษาพอ หรือคิดว่ารายได้ประจำจะอยู่กับตัวไปตลอด ผลคือเมื่อทุกอย่างพัง เขาก็พังไปพร้อมกัน แต่ถ้าเขารอดกลับมาได้ มุมมองต่อเงินของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เขาจะเข้าใจว่าการมีเงินนั้นไม่สำคัญเท่าการรู้จักจัดการเงิน สุดท้ายนี้อย่าเพิ่งมั่นใจว่าคุณรู้เรื่องเงิน เพียงเพราะคุณยังมีเงินใช้ ถ้าไม่มีความรู้ ไม่มีแผน ไม่มีสติ เงินที่คุณถืออยู่ก็อาจจะกลายเป็นเงาในพริบตา การรู้เท่าทันความผิดพลาดคนอื่นทำให้คุณไม่ต้องลองเองทั้งหมด ความเข้าใจลึกลงไป ภายใต้ความรู้สึกว่ามั่นคงจะช่วยให้คุณมั่นคงอย่างแท้จริง และไม่ใช่แค่มีเงินใช้ แต่มีอนาคตที่คุณควบคุมได้ด้วยตัวเอง ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ และอยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นทุกวัน ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆ แบบนี้ในครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ